สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่การเจาะลึกเนื้อหากันนะคะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องบทความกับดักโครงสร้างเงินเดือนของคุณณรงค์วิทย์แสนทองค่ะ คือบทความนี้เขาตั้งคำถามน่าสนใจมากว่า เอ๊ะทำไมเราจ่ายเงินเดือนเยอะขึ้น แต่ทีมกลับไม่แกร่งขึ้นเลย
ครับผม
เหมือนกับว่าไอ้โครงสร้างเงินเดือนที่ควรจะเป็นเครื่องมือช่วยเนี่ย มันกลายเป็นกับดักไปซะเองเรามาดูกันค่ะว่ากับดักที่ว่านี้มันมีอะไรบ้าง แล้วเราจะหาทางออกกันยังไงดี
ครับ ประเด็นนี้น่าสนใจจริง ๆ ครับ เพราะว่าหลายองค์กรเลยนะ ลงทุนไปเยอะ จ้างที่ปรึกษามาทำโครงสร้างเงินเดือน แต่สุดท้ายผลลัพธ์มันไม่เป็นอย่างที่คิด
ค่ะ
บทความนี้เขาชี้ปัญหาตั้งแต่จุดเริ่มต้นเลยด้วยซ้ำเช่นว่ามีงบจำกัด แต่อยากได้ที่ปรึกษาเก่งๆ แพงๆ สุดท้ายก็อาจจะได้แค่แบบ template สำเร็จรูปมา
อ๋อ เทมเพลตสำเร็จรูป
ใช่ครับ ที่มันไม่ได้ปรับให้เข้ากับบริบทหรือว่าความต้องการจริง ๆ ขององค์กรนั้น ๆ เลย
แสดงว่านั่นก็คือกับดักแรกเลยคือได้เหมือนพิมพ์เขียวมา แต่ไม่มีคนสอนวิธีใช้ หรือไม่ได้ปรับให้มันเข้ากับบ้านของเราจริง ๆ พอไม่ได้ปรับให้เข้ากับทักษะที่ทีมต้องการหรือกลยุทธ์องค์กรมันก็เลยไม่ได้ช่วยให้ทีมแกร่งขึ้นถึงแม้จะจ่ายตามโครงสร้างนั้นแล้วก็ตาม
ถูกต้องครับ แล้วมันก็นำไปสู่กับดักถัดไปเลย คือพอเอาโครงสร้างมาใช้เนี่ย พนักงานบางทีก็งง
งง
ครับ หรืออาจจะถึงขั้นต่อต้านเลยก็มี เพราะว่าขาดการสื่อสารที่ดี แล้วก็ที่สำคัญมากคือไม่มีการเคลียร์ขอบเขตงานหรือ job description ที่เราเรียกสั้นๆว่า JD นะครับ
อ๋อ JD ค่ะ
ใช่ครับ ไม่ได้เคลียร์ JD ให้ชัดเจน ก่อนจะไปเริ่มทำสิ่งที่เรียกว่าการประเมินค่างาน ซึ่งมันเป็นกระบวนการที่ให้ค่าน้ำหนักความสำคัญของตำแหน่งต่างๆ เทียบกันในองค์กร พนักงานเขาเลยรู้สึกเหมือนโดนตีตราค่าตัวไปเลย
อือหือ เหมือนถูกตีตรา
ใช่ครับ มากกว่าที่จะเข้าใจว่า เอ๊ะ ตำแหน่งฉันสำคัญยังไง แล้วฉันจะพัฒนาไปทางไหนต่อได้บ้าง ฝ่าย HR เองก็เหนื่อยนะครับ อยู่ตรงกลางเลย ระหว่างเจ้าของกับพนักงาน
น่าเห็นใจ HR เลยนะคะ พอไม่เคลียร์ JD แต่แรกพนักงานก็รู้สึกเหมือนถูกตัดสิน ไม่ได้เข้าใจคุณค่าตำแหน่งตัวเองจริง ๆ การสื่อสารนี่สำคัญมากเลยนะคะ แล้วถ้าทำโครงสร้างไปแล้วล่ะคะ นอกจากเรื่องความรู้สึกพนักงาน มีปัญหาเชิงระบบอื่น ๆ ตามมาอีกไหมคะ
มีครับ อันนี้เป็นปัญหาคลาสสิกเลย คือปรับต่อไม่ได้
ปรับต่อไม่ได้
ครับ บทความเขาชี้ว่า พอที่ปรึกษาส่งมอบงาน ซึ่งบางทีก็อาจจะเป็นแค่ไฟล์ Excel ง่ายๆ เนอะ
ค่ะ
แล้วก็จบกันไป ไม่ได้ให้หลักการ หรือว่าไม่ได้สอนวิธีคิดต่อว่าอ้าวแล้วถ้าธุรกิจมันเปลี่ยนไปล่ะ มีตำแหน่งงานใหม่ ๆ เกิดขึ้น หรือมีคนเก่งมากๆเข้ามาในองค์กร เราจะปรับปรุงโครงสร้างเดิมยังไง หรือจะประเมินค่างานใหม่ๆ พวกนี้ยังไงต่อ
อ๋อ เหมือนได้เครื่องจักรมาแต่ไม่มีคู่มือ ไม่มีวิธีดูแลรักษา หรืออัปเกรดมัน พอสถานการณ์เปลี่ยนไปไอ้โครงสร้างเก่ามันก็กลายเป็นตัวถ่วงไปเลย
ใช่เลยครับ ประมาณนั้นเลยครับ มันขาดความยืดหยุ่น ขาดการดูแลต่อเนื่อง
ฟังดูเหมือนเป็นปัญหาเชิงเทคนิค แต่ก็แอบโยงกลับไปเรื่องคนได้อีกนะคะ ที่ว่าโครงสร้างที่ดีตามตำราเป๊ะๆเนี่ยอาจจะไม่ work ในสนามจริง โดยเฉพาะกับองค์กรแบบขนาดกลางหรือเล็ก SME อย่างนี้
ใช่เลยครับ อันนั้นก็เป็นกับดักสำคัญอีกอันเลย โครงสร้างตามตำราเนี่ยเขาอาจจะวัดค่างานจากปัจจัยมาตรฐานทั่ว ๆ ไปใช่ไหมครับ
ค่ะ
แต่ว่าใน SME หรืออาจจะเป็นธุรกิจครอบครัวเนี่ย ปัจจัยอย่างเช่น ความไว้ใจ หรือความเข้าใจนายเนี่ย บางทีมันมีน้ำหนักมากกว่าประสบการณ์หรือวุฒิการศึกษาที่เขียนไว้ใน JD ซะอีก
อ๋อ จริงด้วยค่ะ
ครับ การประเมินค่างานแบบมาตรฐานเป๊ะๆเนี่ย อาจจะมองข้ามคุณค่าของความภักดีไป หรือมองไม่เห็นความสำคัญของพนักงานเก่าแก่ ที่เขารู้จักลูกค้ารู้จักตลาดดีเยี่ยม ซึ่งไอ้สิ่งเหล่านี้มันประเมินเป็นตัวเลขยากนะ
ค่ะ
ยากมาก แต่มันมีค่ามหาศาลกับองค์กรจริง ๆ
ประเด็นเรื่องความไว้ใจกับบริบทเฉพาะขององค์กรนี้ซับซ้อนนะคะ เพราะมันวัดผลยากจริง ๆ แล้วจะไปสะท้อนในโครงสร้างที่เป็นทางการได้ยังไง อันเนี้ยอาจจะเป็นจุดที่ทำให้โครงสร้างตามตำรามันใช้ไม่ได้จริง กับบางที่จริง ๆ นะคะ ทีนี้จากกับดักทั้งหมดที่ว่ามาเนี่ยค่ะ มันก็เลยมีคำถามสำคัญสำคัญที่บทความเขาชี้ว่าผู้นำอาจจะมองข้ามไป หรือว่า HR อาจจะยังตอบได้ไม่ชัดเจนเท่าไหร่
ใช่ครับ มีหลายคำถามที่แบบท้าทายมากเลยนะ เช่น ถามว่าใครกันแน่ที่ทำงานคุ้มค่าเงินเดือนจริง ๆ ในองค์กรเรา
โอ้โห คำถามนี้
ครับ ซึ่ง HR เนี่ยอาจจะรู้แค่ว่าใครเงินเดือนสูง ใครเงินเดือนต่ำ แต่การจะรู้ว่าผลงานใครคุ้มค่าจริง ๆ เนี่ย มันต้องดูข้อมูลผลการปฏิบัติงานประกอบด้วย หรือคำถามที่ว่าเราจะลดต้นทุนแรงงานได้ยังไง โดยที่ไม่ต้องลดคน
อืม อันนี้น่าสนใจค่ะ ปกติจะนึกถึงแต่ลดคน
ใช่ครับ คนส่วนใหญ่มักจะติดกรอบกฎหมาย หรือคิดถึงแต่การลดคน แต่บทความเขาชี้ว่า เอ้ย ลองมองเรื่องการออกแบบงานใหม่ไหม หรือ job redesign
Job redesign
ครับ คือปรับกระบวนการทำงาน ปรับขอบเขตงานให้มันมีประสิทธิภาพมากขึ้น หรืออาจจะไปเน้นใช้ระบบค่าตอบแทนที่มันอิงกับผลงานมากขึ้น ที่เรียกว่า variable pay
อ๋อ variable pay จ่ายตามผลงานมากขึ้น หรือออกแบบงานใหม่ อาจจะเป็นทางออกแทนการลดคน น่าคิดมากค่ะ แล้วมีคำถามอื่นอีกไหมคะ ที่แบบกระตุ้นให้คิดนอกกรอบเดิม
มีอีกครับ เช่นว่า ตำแหน่งไหนกันแน่ที่ควรจะต้องปรับเงินเดือนขึ้น ด้วยเหตุผลเชิงกลยุทธ์จริง ๆ ขององค์กร ไม่ใช่แค่เพราะว่าไปเทียบกับตลาดมา หรือเพราะว่ามีคนจะลาออกเท่านั้น
ๆ อืม
และอีกคำถามที่สำคัญไม่แพ้กันเลยคือไอ้ต้นทุนแรงงานที่เราอาจจะจ่ายเกินความจำเป็นอยู่เนี่ย มันซ่อนอยู่ที่จุดไหนกันแน่ในองค์กร
โห คำถามนี้ก็ยากนะคะ
ยากครับ เพราะการจะตอบคำถามนี้ได้เนี่ย มันต้องมีข้อมูลเชิงลึก เช่น ต้องมีการวิเคราะห์ภาระงานหรือ workload analysis หรือดูต้นทุนต่อหน่วยผลผลิต หรือ cost per unit ซึ่งข้อมูลพวกนี้หลายองค์กรยังขาดอยู่ครับ
สรุปแล้วนะคะ โครงสร้างเงินเดือนเนี่ยมันไม่ใช่แค่ตารางตัวเลขธรรมดาธรรมดาเลย แต่มันเป็นเครื่องมือบริหารจัดการคนที่ซับซ้อนมากๆ ถ้าใช้ถูกทางก็จะช่วยเชื่อมกลยุทธ์กับคนสร้างแรงจูงใจได้ แต่ถ้าเราติดกับดักเมื่อไหร่ มันก็จะกลายเป็นว่าจ่ายเพิ่มแต่ทีมไม่แกร่งขึ้น อย่างที่บทความว่าไว้เป๊ะเลย
ใช่เลยครับ หัวใจสำคัญจริง ๆ คือต้องกลับไปที่พื้นฐานเลยนะ คือ 1. ทำ JD ให้มันชัดเจนก่อน ค่อยไปประเมินค่างาน 2. สื่อสารให้เข้าใจกันทั่วถึง ไม่ใช่แค่ประกาศตารางแปะไว้
ค่ะ
3. ต้องเชื่อมโยงโครงสร้างเนี่ยกับผลการปฏิบัติงานจริง ๆ ไม่ว่าจะใช้ตัวชี้วัดแบบไหนก็ตาม KPIs หรือ OKRs ก็ว่าไป และ 4 คือต้องใช้ข้อมูลภายในองค์กรมาวิเคราะห์ประกอบด้วย เช่นภาระงาน ต้นทุนจริง ไม่ใช่แค่เทียบกับข้อมูลตลาดอย่างเดียว
อืม
และที่สำคัญที่สุดเลยคือ ต้องมั่นใจว่าโครงสร้างเงินเดือนนั้น มันสนับสนุนเป้าหมายทางธุรกิจและกลยุทธ์ขององค์กรจริง ๆ ครับ
ชัดเจนขึ้นมากเลยค่ะว่ามันต้องมองให้ครบวงจรจริง ๆ ไม่ใช่แค่ทำตามๆกันไป
ครับผมมีคำถามสุดท้ายที่อาจจะลองให้ผู้บริหารหรือ HR ลองนำก็ไปสำรวจในองค์กรตัวเองดูนะครับ คือลองถามตัวเองดูว่า ณตอนนี้เนี่ยโครงสร้างเงินเดือน และค่าตอบแทนที่เป็นอยู่ มันกำลังส่งเสริม หรือว่ามันกำลังฉุดรั้งการเติบโตขององค์กรกันแน่
อือหือ
แล้วมีต้นทุนส่วนไหนที่เราอาจจะจ่ายไปโดยไม่จำเป็น หรือมันไม่ได้สร้างคุณค่าอย่างที่เราคิดจริง ๆ หรือเปล่า